อ้าวเชิญค่ะ เชิญค่ะ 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 เรามาสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เบียร์
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากันที่ไหนคะ
อันนี้อยู่ที่หมู่เจ็ดโชคชัย บ้านบิงบ้านเขาเรียกว่าบ้านบิงน้อยใช่
บ้านบิงน้อยนะคะ
ที่มีภาวะน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีสามเนาะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ตื่นขึ้นมาตอนจนถึงตอนนี้บริการประชาชนเต็มมาก
ขออนุญาตดู พี่เบียบอธิบายได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
หนูขออนุญาตถ่ายนะนิดนึง
เนาะตรงนี้จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านที่เป็นจุดอะไรนะบัญชาการเลยก็ได้เนาะที่ที่ดูแล ซึ่งด้านเนี้ยมันจะเป็นน้ำที่ติดอันนี้ติดถ้าทะลุไปก็คือทางไปคอนบุรีที่ไปขึ้นถนนที่ไปคอนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ที่มีปัญหาก็คือด้านด้านด้านที่เป็นด้าน
ท้ายหมู่บ้าน
ท้ายหมู่บ้านเนาะที่ตรงติดกับฝั่งฝั่งนา ซึ่งมันนาต่ำเนาะแล้วก็มีพื้นที่แล้วก็มีบ้านเช่าอยู่ตรงนั้นนะเยอะ
ค่ะ
มันก็เลยมีปัญหาเรื่องคนที่มาเช่าบ้าน แล้วก็บ้านที่อยู่ติด บางบ้านก็คือมันไม่สามารถออกมาถนนข้างนอกได้เนาะบ้านสูงแต่ว่าออกมาอะไรนะมาทำกิจกรรมหรือทำอะไรไม่ได้เลยเนาะก็เกิด
อ๋อ แต่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเรามาเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะนอกจากทีมทีมมาดูแลน้ำท่วมแล้วยังมีทีมเยียวยา
ใช่ อ่าใช่แล้ว อ่าโอ้
อันดับแรกเลย
แม่ครัว
เยียวยาเรื่องของอาหารการกิน
<laughs> อาหารการกินใช่
ได้ข่าวว่าอันนี้เป็นต้นตำรับใช่ไหมคะ
ใช่เนาะหมี่กระโทกหมี่กระโทก
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะอ่า อันนี้คือเจ๊น้อยกระโทกนะคะ
เจ๊น้อย
ขออนุญาตซูมเจ๊น้อยค่ะ
เจ๊น้อยเมียรองแดง
แล้วดูนะคะทุกคนคุณดูค่ะ
<laughs>
คุณดูโอ้โห
เออเออ เนาะเออ
นี่แม่ครัวของดิฉันนะคะ
ใช่
แม่ครัวเราหนาแน่นมาก เป็นไงคะแม่ครัวเหนื่อยไหมคะ
น่า
เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเออ
ตั้งแต่ตีสองกันไปนี่แล้ว
ตั้งแต่ตีสอง
<laughs> ใช่ใช่
โอ้น้ำมาปั๊บ
ฉันฉันอันนี้อันนี้อันนี้มาทับสองอันนั้นมาทับหนึ่งอยู่ในบ้าน
ก็ ใช่
อ๋อมีสองจุดใช่ไหม
จ้ะ
เพราะว่าตั้งแต่
คะของ
ฉันนั่นในบ้าน
ตีตีสามตีสี่ที่พากันปลุกตื่นกันมาเนาะ
นายอำเภอมาตีสี่กว่าๆเอ่อนายกกับนายก
อ่า อ่านายกอบต
อบตก็รองแดงนี่มาตั้งแต่ตีก่อนตีสี่
ตี เออเนาะ
โอ้แสดงว่าทุกหน่วยงานมากันพร้อม
มา
ใช่
มาก
มาจ้ะ
ทุกคนตื่นตัวมาช่วยกันพร้อมมากผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ใกล้ๆนี้มีมี
นะคะ ค่ะ
มา
หมู่หกหมู่เจ็ด
หก
ค่ะ
เนาะกำนัน
เจ็ดแปดสิบสามมาหมด
มาหมด
มาหมด
อสมมาหมด
มาหมด
มา
ใช
นะผู้นำชุมชนหมอ่ก็มา
หมดมาชุมชนก็มา
ถูกต้อง
ค่ะทีมโอเอ
หมอก็มาหมด
ซี ซีก็มานะคะ
เออใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะไปชมกันข้างในเนาะว่าน้ำมันท่วมสูงขนาดไหนนะคะ
อ่า โอเค
เข้าไปได้เหรอ?